มูฮัมเหม็ด อุสมานมูซานะครับกด 1 ประตูช่วยจิมบีคว้าแชมป์ฟุตซอลถ้วยสเปน ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามข่าวสารกีฬา Channel พร้อมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารกีฬาใหม่ๆด้วยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่างแอป24 PY ครบจบทุกข่าวมันพยก24 เดินหน้าคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับมูฮัมเหม็ดอุสมานมูซาดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลถ้วยลีกสเปนมาครองได้เป็นสมัยที่ 2 ในชีวิตการค้าแข้ง โดยแข้งตัวเล็กทีมชาติไทยวัย 27 ปีนะครับโชว์ฟอร์มสวยยิง 1 ประตูช่วยให้จิมบี กาตาเฮนานะครับต้นสังกัดเป็นฝ่ายชนะปาลามาฟุตซอล 5-2 นะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตซอลซุปเปอร์โกปาเดเอสปัญญาเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา จากความสำเร็จในครั้งนี้นะครับทำให้จิมบี กาตาเฮนานะครับผงาดคว้าแชมป์รายการนี้ได้ 3 สมัยติดต่อกันนะครับในปี 2024 2025 และปี 2026 นะครับทำให้กลายเป็นทีมที่ 3 ที่ได้แชมป์รายการนี้ 3 ปีติดต่อจากกาค่าเซโยวิยานะครับและโมบิสตาอินเต ขณะที่มูฮัมเหม็ดอุสมามูซาคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้เป็นสมัยที่ 2 นะครับ รวมทั้งเป็นการคว้าแชมป์บนแผ่นดินสเปนรายการที่ 3 หลังก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาและแชมป์พรีเมียร์ลีกดิวิชั่นเมื่อปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า